ไง ฉันอีวี่ แม่ฉันท้องหลังจากแต่งงานกับพ่อได้หลายปีแล้ว และพวกท่านก็ดีใจมากที่จะได้มีลูกสาว พ่อแม่รอฉันเกิดมาอย่างใจจดใจจ่อ แต่ที่แผนกสูติกรรม พ่อแม่ฉันกลับรู้ว่าฉันคลอดก่อนกำหนด คุณหมอบอกว่าฉันอาจจะเป็นคนแคระเลยก็ได้ แน่นอนว่าพ่อแม่ฉันกังวล พวกท่านกลัวว่าฉันจะไม่โตมาเป็นเด็กปกติ และที่แผนกสูติกรรม หมอก็บอกว่าส่งฉันให้บ้านเด็กกำพร้าจะดีกว่า จากนั้นแม่ก็โวยวายยกใหญ่ ท่านบอกว่าไม่สนว่าฉันจะเป็นยังไง แค่ฉันแข็งแรงก็พอแล้ว ตลอดช่วงวัยเด็กฉันอยู่ภายใต้การดูแลของหมอ และทุกครั้งที่นัดหมอ หมอก็จะบอกพ่อแม่ฉันว่าฉันมีส่วนสูงและน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ ยกตัวอย่างตอนฉันแปดขวบ ฉันดูเหมือนกับห้าขวบ พ่อฉันถึงกับเคยต่อว่าแม่ด้วยว่าฉันไม่ใช่ลูกพ่อ เพราะว่าครอบครัวเขาสูงและสง่ากันหมดเลย ดังนั้นก็เลยมีปากเสียงกัน แม่ของฉันเริ่มตวาดพ่อปาข้าวของใส่เขา และสุดท้ายแล้วท่านก็เก็บข้าวของของพ่อและไล่เขาออกไปเลย ฉันไม่เคยเจอพ่ออีกเลย แต่แม่ก็พยายามมอบทุกอย่างให้ฉันเท่าที่ทำได้ และอยู่เคียงข้างฉันเสมอ ฉันจำได้ว่าวันหนึ่งเพื่อนของแม่ชวนเราไปวันเกิดลูกสาวของเธอ เป็นปาร์ตี้ที่เจ๋งมาก โพนี่ ตัวตลก ลูกโป่ง ดอกไม้ไฟ และอื่นๆ พอเราไปถึงปาร์ตี้ พวกเด็กๆก็เริ่มแกล้งฉัน บอกว่าฉันเป็นคนแคระและเลี้ยงไม่โต มันโหดร้ายมากเลยค่ะ แม่มักบอกว่าอย่าปล่อยให้ใครทำร้ายฉัน ฉันเลยตัดสินใจว่าควรสู้กลับ ฉันพุ่งเข้าใส่เด็กนิสัยเสีย แล้วก็มีเรื่องกัน แล้วแม่ฉันก็ไปตีกับเพื่อนของเธอเพราะฉัน แล้วท่านก็ไม่คุยกับเธออีกเลย อีวี่ลูกทำดีแล้วและแม่ภูมิใจนะ เด็กพวกนั้นก็แค่พวกยักษ์ป่าหยาบคาย ขอโทษค่ะที่ทำให้ทะเลาะกับคุณชมิส ไม่เป็นไรลูก แม่ไม่เอาเพื่อนที่ไม่สอนลูกตัวเองหรอกนะ ลูกสวยมากๆ และมันไม่เกี่ยวกับส่วนสูงหรือว่าน้ำหนักเลย ลูกสวยที่หัวใจนะ่ะ แม่พยายามปลอบฉันเสมอ แต่ฉันก็เข้าใจว่าท่านเห็นฉันแบบนั้นเพราะว่าฉันเป็นลูกท่าน ที่โรงเรียนเองก็ไม่ง่ายเหมือนกันค่ะ แต่อย่างน้อยฉันก็มีเพื่อน มิลลี่เป็นเพื่อนสนิทของฉัน แต่ว่าเธอสูงกว่าฉันตั้งสองหัวต่อกันน่ะ แล้วพอฉันคุยกับเธอ ฉันก็ต้องสูงขึ้นสองขั้น ไม่งั้นฉันปวดคอแน่ ฉันเงยหน้าอยู่เสมอเลยล่ะค่ะ อีวี่ ฉันอยากตัวเล็กเหมือนเธอจังเลย ทำไมกันล่ะ ฉันหยิบของจากชั้นว่างเองไม่ค่อยได้เลย ต้องเอาเก้าอี้มายืนน่ะ อย่างน้อยก็ไม่มีใครล้อเธอเป็นยายหัวโตและเสาไฟฟ้านะ แล้วโดนล้อว่าไม่โตมันดีกว่าหรือไงล่ะ พวกเราหัวเราะกันเรื่องนี้เสมอ ตลกดีนะคะที่มีคนเห็นเราตอนเดินอยู่ข้างๆกัน เหมือนเอานักบาสสูงโย่งกับคนแคระมายืนข้างกันเลย มิลลี่กับฉันตัวแทบติดกัน พวกเราทำทุกอย่างด้วยกัน เพื่อนฉันอยู่ในทีมบาสเกตบอลหญิงของโรงเรียน ส่วนฉันก็ไปดูเธอแข่งอยู่เสมอ วันหนึ่งพวกเขาต้องสู้กับทีมโรงเรียนข้างเคียง ซึ่งก็เหมือนเคย ฉันไปเชียร์มิลลี่ด้วยล่ะค่ะ ทั้งเกมฉันตะโกนคำพูดเชียร์ไม่หยุด และตะโกนตอนเพื่อนฉันชู้ตลงห่วง จริงๆแล้วฉันคิดว่าเสียงฉันดังไปถึงซอยข้างๆเลย หลังจบการแข่งฉันก็ไปหามิลลี่ แสดงความยินดีที่เธอได้ชัยชนะแล้วกอดเธอ จากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงหัวเราะแปลกๆจากข้างๆ พอหันไปฉันก็เจอหนุ่มหล่อตัวสูงพร้อมกับรอยยิ้มขาวสว่าง มิลลี่มองตามไปแล้วกระซิบข้างหูฉัน นั่นเจค เขามาจากโรงเรียนคู่แข่ง เขาหัวเราะอะไรเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไร แค่พวกเธอดูตลกดีเนะยิ่งตอนกอดกันก็ด้วย คิดว่านี่เป็นอะไรล่ะ ละครสัตว์เหรอ ออกไปให้พ้นเลย เย็นหน้าอีวี่ ขอโทษนะเจค นายทำเพื่อนฉันเสียใจ เอาชิวาว่าของเธอใส่ตะกร้อล่ามปากไว้ให้ดีๆดีกว่านะ เดี๋ยวไปกัดใครเขาเข้า เป็นใครมาจากไหนยะไอ้บ้า มิลลี่เอามือปิดปากฉันแล้วรีบลากฉันออกมาที่ห้องล็อกเกอร์ อะไรของเธอเนี่ย ไอ้หมอนี่มันคนมารยาททรามที่ต้องด่าให้เข็ดนะ อีวี่ใจเย็น เขาเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆแถวนี้ ถ้าพวกนั้นได้ยินเธอคุยกับเขา พวกนั้นต้องไม่ปลื้มแน่ๆเลย ทุเรศชะมัด เขาทำฉันโมโหอยู่นะ รู้ไหมเขาไม่ใช่คนแย่หรอก เขาก็แค่มีมุกตลกแปลกๆหน่อย เหรอ มุกแปลกแบบทำคนขายหน้าด้วยนะ และมิลลี่พูดถูก ไม่นานพวกสาวๆแถวนั้นก็โผล่มาระหว่างเราออกจากอาคาร ก็มีคนจากชั้นบนตะโกนใส่เพื่อนฉัน แล้วตอนนั้นเองก็เห็นกระถางต้นไม้ลอยมาหาเรา ฉันผลักมิลลี่ออกไป แต่รู้ว่าตัวเองหลบมันไม่พ้นอย่างแน่นอน จากนั้นก็รู้สึกเหมือนมีอะไรทับฉัน อะไรกัน ฉันลืมตาก็เห็นเจคนอนอยู่ข้างบน หัวเขามีรอยปูดนูนออกมา มิลลี่โทรเรียกรถพยาบาล แล้วพวกสาวๆก็วิ่งมาหาเราและเริ่มโวยวายว่าเป็นเพราะเรา และถ้าเราทำตัวดีก็คงจะไม่เป็นแบบนี้ สุดท้ายแพทย์ฉุกเฉินก็มา แล้วพาเจคไปโรงพยาบาล มิลลี่กับฉันกลับบ้าน ตลอดคืนนั้น ฉันได้แต่คิดว่าเจคทำแบบนั้นไปทำไม เขาเสี่ยงตัวเองเพื่อคนโนเนมอย่างฉันทำไม ฉันเพิ่งจะมีปากเสียงกับเขาไปหยกๆเองด้วยนะ ฉันตัดสินใจไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาล เขาช่วยฉันเอาไว้นะ อย่างน้อยก็ช่วยหัวฉัน ฉันไม่ได้บอกเพื่อนว่าจะไปเยี่ยม ฉันยังอายกับท่าทีของตัวเองอยู่ ตอนนั้นฉันก็ไม่ค่อยสุภาพนัก และหมอนั่นก็ปากมากไปหน่อย ในตอนเช้าฉันไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล เมื่อเปิดประตูห้องพักก็เห็นเจคนั่งบนเตียงแล้ว คุยกับพยาบาลสาวแบบดีๆ เป็นพวกเจ้าเล่ห์และหลงตัวเองจริงๆเลย ฉันไอให้รู้ตัว เจคหันมาทางฉันและโอดโอยเจ็บทันที นี่ นายก็ดีขึ้นตั้งเยอะนี่นา ดีจังเลยนะ ง่าย ฉันดีขึ้นเยอะแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกเหมือนกระถางต้นไม้หล่นใส่อยู่เลยนะ <laughs> งั้นยังพูดเล่นได้อยู่สินะ เอ่อ ขอบคุณที่ช่วยเรานะ เพราะว่านายมิลลี่กับฉันก็เลยไม่บาดเจ็บ เอาน่า ไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่อะไรหรอก อีกอย่างถ้ากระถางนั่นหล่นใส่เธอ เธอเละแน่ๆ คงไม่จบแค่หัวโนหรอกนะ ฉันเตรียมจะโมโหแล้ว แต่ก็รู้ว่าเขาหยอกฉันแบบไร้พิษภัย ที่เขาพูดไม่มีอะไรให้ต้องโกรธเลย และบางจังหวะเขาก็นิสัยดีด้วย เฮ้ย ฉันพูดอะไรเนี่ย ตอนล้มไปหัวคงกระแทกด้วยแหงเลย เราคุยกันต่ออีกหน่อย ฉันทิ้งผลไม้ที่เอามาเยี่ยมให้เขา แล้วก็ไปโรงเรียน ในห้องมิลลี่ถามว่าทำไมวันนี้ไม่มาโรงเรียนด้วยกัน ทำไมไม่รู้ ฉันกลับไม่อยากบอกเธอว่าไปเยี่ยมเจคมา ฉันก็เลยบอกเธอว่ามีเรื่องอื่นต้องทำ ฉันไม่ได้ไปหาเจคแล้ว แต่ก็คิดถึงเขาตลอดเลย และไม่กี่วันต่อมา ระหว่างเราออกจากโรงเรียน ฉันก็ได้ยินสาวๆคุยกันเรื่องใครสักคน โอ้ยเขาเท่จัง นี่เขาไม่ได้มาจากโรงเรียนเรา คงมาหาแฟนแน่ๆเลย อิจฉาเธอจังเลยเนอะ ฉันเริ่มมองไปรอบๆว่าเทพบุตรที่ไหนทำโรงเรียนแตกตื่น และฉันก็ต้องแปลกใจที่ต้องเจอเจค เขาเห็นฉันและโบกมือให้ มาทำอะไรที่นี่เนี่ย โห เขาไม่สอนพูดสวัสดีกันเหรอ หยาบคาย สวัสดี ฉันพึมพำ ขอบคุณ ฉันโอเค ฉันไม่ปวดหัวแล้วล่ะ อย่างนี้นี่เอง แน่ใจนะว่าสบายดีน่ะ ฉันพูด แต่สติไม่อยู่กับตัวนัก ดี คือแบบ แบบ เราคุยกันเถอะ ไปเดินเล่นกัน เราไปสวนสาธารณะ แล้วเจ๊ก็เล่าว่าสาวๆที่โรงเรียนคิดจะแก้แค้น พวกนั้นคิดว่าเป็นความผิดฉันที่หนุ่มที่ตัวเองชอบต้องเจ็บ เขาเตือนฉันให้ระวังตัวทันที นิสัยดีจังเลยค่ะ เราแลกเบอร์มือถือกัน และเผื่อว่าถ้ามีปัญหาอะไรเขาก็บอกให้โทรมา จากวันนั้นมาเราก็เริ่มแชทคุยกัน แจ็คเป็นคนนิสัยดีและน่าสนใจมาก แปลกจังเลยค่ะที่ฉันไม่อยากคิดสังเกตมาก่อน เราสนิทกันเรื่อยๆทุกวันและไปดูหนังด้วยกันด้วย ฉันบอกมิลลี่ว่าเจคดูแลฉัน แต่เล่าแล้วเธอกลับมีท่าทีแปลกๆ เธอเริ่มเตือนฉันว่าฉันพูดไม่ดีกับเขาไปและฉันโมโหเขาด้วย มิลลี่พูดสุภาพและถ่อมตัว ห้ามไม่ให้ฉันคุยกับเขา เธอชอบบอกว่าเขาจะหาเรื่องให้ฉัน เพราะอย่างนั้นฉันกับเพื่อนเลยทะเลาะกันบ่อยๆ และเริ่มคุยกันน้อยลง วันหนึ่งฉันมาโรงเรียนแล้วก็เห็นว่าทุกคนมองที่ฉันและหัวเราะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันมองตัวเองจนหัวจรดเท้า แต่เสื้อผ้าฉันก็โอเคดี ระหว่างที่ฉันเดินไปตามทางเดิน ก็รู้สึกถึงสายตาที่จ้องมอง และจากนั้นฉันก็เห็นมันเป็นรูปของฉันแขวนอยู่หน้าล็อกเกอร์ รูปแบบไหนน่ะเหรอ ต้องพูดว่ารูปตัดต่อมากกว่า เป็นผู้หญิงที่มีหน้าฉัน สวมชุดชั้นในกว่าผู้ชายสามคน โอ้ย ไม่เคยรู้สึกอายขนาดนี้มาก่อนเลย ฉันวิ่งออกจากโรงเรียนทั้งน้ำตา ขาฉันวิ่งออกไปโดยไร้จุดหมาย ไม่รู้ว่าทำไมด้วย ฉันก็แค่อยากให้ความอับอายนี้จบลง แล้วมือถือฉันก็ดัง เจคนั่นเอง อีวี่ เธออยู่ไหนเนี่ย โอเคไหม คุยกันเถอะ ฉัน ฉัน พาฉันออกไปที ได้ ฉันจะไปหาเดี๋ยวนี้ รอก่อนนะ ฉันนั่งลงที่ม้านั่ง ใช้มือปิดหน้าตัวเองเอาไว้ และรอ แต่เจคจะทำอะไรให้ได้ ฉันไม่รู้เลย คงทำอะไรไม่ได้หรอก แค่มีเขาอยู่ข้างๆคงพอ เจคมาเร็วมาก ฉันเล่าทุกอย่างให้ฟัง บอกเขาว่าในรูปนั้นไม่ใช่ฉัน ดีมากที่เขาเชื่อฉัน สีหน้าของเขายิ่งทะมึนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อฉันเล่ารายละเอียดให้ฟังมากขึ้น เขาถอดเสื้อฮู้ดให้ฉันใส่แล้วพาไปส่งบ้าน แล้วบอกว่าไม่ต้องกังวลอะไรเลย สัญญาว่าจะหาทางแก้ให้ได้ เช้าวันถัดมาฉันไปโรงเรียนเหมือนเคย แต่คนพวกนั้นก็ยังหัวเราะเยาะฉัน แล้วคือว่าเจคสัญญาว่าจะช่วยแก้ปัญหาแท้ๆ ดีแต่พูดแล้วก็หกทั้งเพ ฉันเดินเข้าห้องเรียน นั่งลงกับเก้าอี้แล้วเอามือปิดหน้าตัวเองเอาไว้ แล้วก็มีเสียงกรอบๆแปลกๆ แล้วฉันก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย ฉันรู้ว่าเธอทำงั้นเพราะฉัน เธอชอบฉันมากจนใส่ร้ายเพื่อนตัวเอง ฉันไม่รู้ว่านายพูดอะไรนะ ฉันรู้ว่าบทสนทนานั่นมันดังมาจากลำโพง และถ่ายทอดมาจากห้องกระจายเสียง น่าเสียดาย นึกว่าจะเจอคนที่ทำทุกอย่างเพื่อฉันแล้วก็เลยชอบเธอ แต่ว่าไม่ใช่หรอกเหรอ งั้นนายชอบภาพนั้นเหรอ ตัดต่อเนียนมากเลยนะ ไม่ห่วงเพื่อนบ้างหรือไงฮะ เธอไม่เป็นอะไรหรอกนะยังไงยังไงเธอก็ยกโทษให้ เพราะว่าเธอตัวเล็กจิ๋วและทุกคนมองว่าเธอน่ารักเหลือเกิน ส่วนเธอก็สูงเหมือนกับนางแบบ ดีเลย และเราก็สูงเหมาะสมกันด้วยนะ ฉันก็คิดอย่างนั้น อีกอย่างฉันก็ชอบนายมานานแล้วด้วย ฉันทำรูปนี้ขึ้นเพื่อให้อีวี่อยู่ตามติดนายนั่นแหละ อีวี่ เธอได้ยินมะ เนี่ยแหละ คนที่ทำร้ายเธอน่ะ เอ้า นี่เรา เสียงโดนตัดขาดไป ฉันวิ่งไปที่ห้องกระจายเสียง เห็นมิลลี่อยู่บนเวที เดินไปหาเธอและตบหน้าเธอฉาดใหญ่ ทำไมล่ะ เธอเป็นเพื่อนสนิทฉันนะ เพื่อนงั้นเหรอฮะอย่ามาไร้สาระ ฉันชอบเจค และเธอกลับมาแย่งเขาไป เขาเป็นคนเริ่มจีบฉันก่อนต่างหากล่ะ ถ้ารู้ว่าเธอชอบเขา ฉันก็ไม่สนใจเขาหรอก ถ้าอย่างนั้นส่งเขามา ไม่ ไม่เอา ไม่ยอมให้เธอหรอกนะ เพราะว่าเธอไม่คุ้มให้ฉันสละความสุขตัวเองหรอก มิลลี่หน้าแดงด้วยความโกรธ แล้ววิ่งลงไป ฉันเจ็บมากที่เธอหักหลัง เจ็บที่เธอยอมทิ้งมิตรภาพหลายปีไปแบบนั้น และฉันเห็นเจคเดินมาหา ฉันวิ่งไปหาเขาและโผกอด และร้องไห้ขื่นขมกับเขา ขอโทษที่ต้องบอกความจริงแบบนี้นะ แต่ไม่งั้นเธอคงไม่เชื่อฉันน่ะ ฉันจะปกป้องเธอเสมอ เธอคือนางฟ้าน้อยใจแกร่งของฉันนะ ฉันรักเธอเพราะว่าเป็นแบบนั้นแหละ จะไม่ยอมให้ใครทำร้ายเธอหรอก แม้แต่เพื่อนของเธอก็ไม่ยอม บอกหน่อยค่ะ ชอบเรื่องของฉันไหม เขียนความเห็นมาในคอมเมนต์ใต้วิดีโอ อย่าลืมกดไลค์ แชร์วิดีโอให้เพื่อน และกดติดตามช่องด้วยนะคะ